สำบายดีครับพี่น้องนะอ่ามื้อนี้ทักทายหาเพื่อนร่วมทางกัน สวัสดีเย็นวันศุกร์กันพี่น้องอ่าวันศุกร์สุดสัปดาห์ครับ แล้วพรุ่งนี้จะได้กลับมาตุภูมิแล้วนะชลบุรีอ่าศรีราชานะพี่น้องอ่าได้กลับการทำงานไปเริ่มต้นทำงานใหม่ของปีครับ สัปดาห์แรกของปี สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะพี่น้องเออครับทักทายหาเพื่อนร่วมทางกันก่อนที่จะกลับบ้านพี่น้องก่อนที่จะกลับไปทำงานต่อโอ้พักผ่อนกายะเต็มที่พี่น้องมาชาร์จแบตกันก่อน มาชาร์จแบตกันก่อนก่อนที่จะกลับไปทำงานต่อที่ชลบุรีทักทายหาเพื่อนร่วมทางคือเก่าครับเนาะสวัสดีเพื่อนเพื่อนร่วมทางกันชาวครีเอเตอร์ทุกท่านอ่าโบนัสสร้างรายได้ทุกท่านนะพี่น้องนะเออครับสวัสดีทั้งทั้งชาวครีเอเตอร์ทุกท่านที่อยู่ต่างประเทศก็ดีอยู่ต่างจังหวัดก็ดีหรือว่าอยู่ในประเทศไทยก็ดีพี่น้องถือว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านก็ดีพี่น้องสวัสดีทุกท่านสุขคนคือเก่ามื้อนี้อยู่ทุ่งนาพี่น้องเนาะอยู่ทุ่งนาทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายมาสร้างว่าพี่น้องเออครับขอไต่ตึ้นจักหน่อยฮะพอหอมปากหอมคอพี่น้องเนาะอืมหลังจากที่หยุดหลายมื้อเขาก็มาหาอยู่หากินแถวบ้านเขาพี่น้องนะครับเป็นบรรยากาศแถวลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะพี่น้องลูกทุ่งลูกทุ่งอีกตามเคยพี่น้องบ่มีอย่างมากมายอยู่แบบพื้นฐานอยู่แบบบึ้นบ้านๆเฮาอยู่แบบบ้านๆอยู่แบบบ้านนอกบ้านนาเราไม่มีอะไรหรูหราหรูหราเหมือนคนอื่นเขาพี่น้องอยู่กับกองขี้วัวขี้ควายเหมือนเดิมพี่น้องเนี่ยนี่ครับกองขี้วัวขี้ควายเหมือนเดิมพี่น้องเนาะเออนี่ครับไม่ได้อยู่ฮารุฮาราครับนะอยู่กับกองขี้วัวขี้ควายเช่นเดิมเช่นเคยอ่าน่าจะเป็นคนผู้เก่าพี่น้องคนผู้เก่าผู้หายคือเก่าคนบรอคนหัวรางคือเก่าพี่น้องมาสร้างว่ากันพี่น้องสวัสดีทักทายหากันสำหรับท่านใดที่กำลังเดินทางกลับก็ขอเดินทางให้ปลอดภัยพี่น้องเดินทางกลับชลบุรีหรือว่ากรุงเทพกรุงไทยให้ปลอดภัยกันขับรถช้าๆอย่าให้เขาแซงไปเนาะหือคือบอกจังสันมาสร้างว่าแต่วันนี้เอ้ยขับสร้างได้อย่าให้เขาแซงพี่น้องเอ้ยบอกอย่างบอกมีเลสไหนพี่น้องเนาะอืมหยอกพี่น้องหยอกหยอกกันหยอกกันอ่าขับช้าๆครับขับแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงพี่น้องเอ่อขับเกินนี่ก็อันตรายพี่น้องเพราะว่าง่วงก็ง่วงก็จอดนอนพี่น้องเพลียก็จอดพักพี่น้องหาดื่มกาแฟกาแฟกันหาหาดื่มกาแฟกาแฟกันตามร้านขายร้านขายสะดวกซื้อก็ว่าสร้างว่าพี่น้องเออมองได้ที่เขาผ่านกับแวะแวะจอดแวะจอดแวะจอดครับกาแฟกาแฟกาแฟก็แก้วสองแก้วก่อนไก่ตัวก็เป็นกาแฟร้อนกาแฟปั่นกาแฟเย็นก็กินได้ทั้งหมดพี่น้องนะอ่าเพื่อสุขภาพเขาเพื่อสายตาที่แก่งจางปางพี่น้องอ่าเพราะว่าที่เป็นพวกอ่าเครื่องดื่มชูกำลังก็ดีพี่น้องอ่าเครื่องดื่มชูกำลังก็ดีกินเยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวเบาหวานขึ้นพี่น้องเดี๋ยวเบาหวานขึ้นตาพี่น้องเอ้ยมาสั่งไว้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะทักทายหาเพื่อนร่วมทางพี่น้องวันนี้อยู่กลางทุ่งนาพี่น้องอยู่กลางทุ่งนามหานครครับวันนี้มาเก็บลูกมะกอกพี่น้อง เก็บลูกมะกอกเอาไว้ไปกินพรุ่งนี้ที่ชลบุรีครับนะ ขอลากลับบ้านแล้วพวกนี้ก็ลากลับต่างทำงานที่ต่างจังหวัดเหมือนเดิมครับหลังจากหยุดมาเป็นแปดวันเก้าวันไวเหมือนพริบตาครับนะไวเหมือนโกหกพี่เนาะแป๊บเดียวแป๊บเดียวกลับบ้านกลับทำงานอีกแล้วครับอยู่กับลูกไม่กี่วันกี่สัปดาห์เองอ่าอยู่กับอยู่กับลูกวันหนึ่งสัปดาห์พี่เนาะโอ้คิดฮอดลูกหลายมาฮอดก็แป๊บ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 เบิดเดียวพี่น้องกลับอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะหนึ่งปีมีสองครั้งพี่น้องสงกรานต์กับปีใหม่เนาะครับบ่ได้กลับจักเที่ยพี่น้องเฮ็ดแต่งานเฮ็ดแต่เวียกเมื่อใดที่ร่ำรวยจังเขาเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะพี่น้องรางวัลที่หนึ่งก็บ่ถึงพอจักเที่ยพี่น้องเอ้ยเนาะพอได้กลับอยู่ร่วมพ่อแม่ลูกหลานเนี่ยขอให้ปีใหม่นี่มันมันโชคลาภมันมันเนี่ยเฮงเฮงปังปังทุกคนนะพี่น้องนะท่านใดที่ที่ถูกหวยและเบอร์งวดหนึ่งก็ขอยินดีทุกคนด้วยที่ถูกหวยรวยเบอร์กันขอสวัสดีทุกท่านทุกเก่าสำหรับมื้อนี้น่าจะขอบายบายก่อนเดี๋ยวทั้งบ้านพอดีล้อพี่น้องออกมาเก็บประกอบแป๊บหนึ่งครับแป๊บดุดไปหนึ่งอะสำหรับวันนี้ขอบายบายครับบายบายครับสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บสุดยอดบายบายจุกรู